กฎหมายอาญา 3 มาตรา 290 ความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาค่ะ มาตรานี้มีองค์ประกอบภายนอกคือ 1. มีการทำร้ายผู้อื่นนะคะ และ 2. เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ โดยองค์ประกอบภายในเนี่ย ผู้กระทำความผิดไม่ได้มีเจตนาฆ่า แต่มีเจตนาทำร้าย ซึ่งเป็นเจตนาธรรมดานะคะ องค์ประกอบแรกของความผิดคือมีการกระทำ ซึ่งการกระทำตามมาตรา 290 คือเป็นการทำร้ายผู้อื่นค่ะ คำว่าทำร้ายผู้อื่นเนี่ย หมายถึงการประทุษร้ายต่อบุคคลอื่น คือการกระทำต่อผู้อื่นโดยผิดกฎหมาย ซึ่งอาจจะเป็นการทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 หรือเป็นเพียงประทุษร้ายทั่วไปก็ได้ค่ะ การที่มีเจตนาทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 เนี่ย คือหมายถึงว่าผู้กระทำความผิดมีเจตนาประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผล ที่จะทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจค่ะ ถ้าเทียบระหว่างสองคำนะคะ ระหว่างคำว่าทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 แล้วก็เทียบกับคำว่าประทุษร้ายทั่วไปอะค่ะ คำว่าทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 จะมีความรุนแรงกว่าค่ะ เพราะว่าทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 เนี่ย ผู้กระทำความผิดคือตั้งใจให้ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจเลยค่ะ แต่ว่าการประทุษร้ายทั่วไปเนี่ยคือการทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย แต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย ซึ่งตัวอย่างคือ เช่นเอากาแฟสาดคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราเอากาแฟเย็นสาดคน มันไม่ถึงกับทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 แต่ก็อยู่ในคำว่าทำร้ายตามมาตรา 290 นี้ค่ะ องค์ประกอบต่อมาคือ จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตาย หมายถึงความตายที่เกิดขึ้นเป็นผลที่สัมพันธ์กับการถูกทำร้ายค่ะ ในกรณีนี้ก็จะใช้ทฤษฎีเงื่อนไขเข้ามาปรับนะคะ คือถ้าไม่มีการกระทำคือไม่ทำร้าย ผลคือความตายก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะย้อนไปในมาตรา 288 นะคะว่าเราจะดูว่าผู้ตายเนี่ยตายจากแผลหรือเปล่า ถ้าผู้ตายตายจากแผลไม่ว่าจะเป็นเพราะแผลติดเชื้อ หรือว่าผู้ตายไม่รักษาแผลให้ดี หรือไม่ยอมไปโรงพยาบาลไปแค่คลินิก หรือซื้อยามาทาเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าผู้ตายตายจากแผล เราก็จะใช้ทฤษฎีเงื่อนไขมาปรับว่าถ้าไม่มีการกระทำคือการทำร้าย ผลคือความตายก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างคำถามนะคะ เอกกับโทนั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกัน แล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกัน เอกจึงใช้ขวดสุราตีศีรษะของโท โทได้รับบาดแผลเลือดไหลไม่หยุด และถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา แพทย์ผู้ทำการชันสูตรศพลงความเห็นว่าสภาพบาดแผลไม่ทำให้ถึงแก่ความตาย สามารถรักษาให้หายได้ภายใน 10 วัน แต่ผู้ตายดื่มสุราทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เลือดไหลไม่หยุดจึงถึงแก่ความตาย ดังนี้ให้วินิจฉัยความผิดของเอกค่ะ จากข้อเท็จจริงเนี่ย การที่เอกใช้ขวดสุราตีหัว เอกมีเพียงเจตนาทำร้าย แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าความตายสัมพันธ์กับการกระทำของเอกหรือไม่ค่ะ ถ้าสัมพันธ์ก็จะผิดมาตรา 290 แต่ถ้าไม่สัมพันธ์ เอกก็จะผิดแค่มาตรา 295 คือมีเจตนาทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายแก่กายแค่นั้นค่ะ ตามกรณีนี้เนี่ย เราจะต้องใช้ทฤษฎีเงื่อนไขมาปรับนะคะ ซึ่งคำตอบก็จะเป็นดังนี้ค่ะ เอกใช้ขวดสุราตีศีรษะของโท เป็นการกระทำด้วยเจตนาทำร้าย ความตายของโทที่เกิดขึ้นก็เป็นผลโดยตรงจากการกระทำของเอก เพราะถึงแม้โทจะดื่มสุราทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น แต่ถ้าไม่มีการกระทำของเอก โทก็จะไม่ถึงแก่ความตายณเวลานั้น ดังนั้น เอกจึงมีความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เป็นการฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาตามมาตรา 290 ค่ะ เมื่อเรารู้จักองค์ประกอบภายนอกของมาตรา 290 แล้วนะคะ ต่อมาเราจะไปดูองค์ประกอบภายในของมาตรา 290 กันค่ะ มาตรา 290 ผู้กระทำความผิดไม่ได้มีเจตนาฆ่านะคะ คือผู้กระทำความผิดไม่ได้ประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลให้คนอื่นตายค่ะ แต่ผู้กระทำความผิดมีเพียงแค่เจตนาทำร้าย ซึ่งเป็นเจตนาธรรมดาค่ะ ดังนี้เนี่ยเราจะต้องดูว่าผู้กระทำความผิดเขามีเจตนาฆ่าหรือเขามีเจตนาทำร้าย เราก็จะย้อนไปในเรื่องของมาตรา 288 คือการดูเรื่องการวิเคราะห์เจตนาฆ่าค่ะ จะดู 3 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือดูลักษณะการกระทำ ดูอาวุธที่ใช้ แล้วก็ดูบาดแผลที่เกิดค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าผู้ร้ายแทงซ้ำ 35 ครั้ง ลักษณะการกระทำแบบนี้ถือว่าเขามีเจตนาฆ่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ร้ายแทงครั้งเดียวแล้ววิ่งหนีไป ดูจากการกระทำก็จะมีเพียงแค่เจตนาทำร้ายค่ะ ต่อมาเราก็จะดูที่อาวุธที่ใช้กันนะคะ ถ้าอาวุธที่ใช้เป็นปืนหรือระเบิดเนี่ย ก็จะถือว่ามีเจตนาฆ่า แต่ถ้าอาวุธที่ใช้เป็นเพียงมีดไล่แทงเนี่ย มีดก็จะถือว่ามีเจตนาทำร้ายค่ะ สุดท้ายเราก็จะดูบาดแผลที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเกิดที่อวัยวะสำคัญหรือเปล่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอาปลายมีดชกเฉี่ยวคอเนี่ย คอเป็นอวัยวะสำคัญ เอามีดไปปาดคอก็ถือว่ามีเจตนาฆ่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาปลายมีดชกเฉี่ยวแขน แบบนี้จะถือว่าผู้กระทำความผิดมีเพียงเจตนาทำร้ายค่ะ ซึ่งอวัยวะที่นับว่าสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ย เขาจะดูที่ว่าถ้าเป็นบริเวณหัวแล้วก็ช่วงลำตัวทั้งหมด หัวคอลำตัวจะนับเป็นอวัยวะสำคัญ ซึ่งถ้ากระทำต่ออวัยวะตรงนั้นก็จะมองว่ามีเจตนาฆ่าค่ะ แต่ถ้ากระทำต่อแขนขา อันนี้เขาจะมองว่ามีเพียงเจตนาทำร้ายนะคะ สรุปก็คือมาตรา 290 ความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา คือการที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยมีการกระทำคือการทำร้ายผู้อื่น แล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตาย โดยที่ผู้กระทำความผิดไม่ได้มีเจตนาฆ่า แต่มีเพียงแค่เจตนาทำร้ายค่ะ ก่อนที่เราจะจบมาตรา 290 นะคะ เรามาดูข้อสังเกต 2 ประการของมาตรา 290 กันค่ะ ข้อสังเกตแรกคือ กรณีที่มีเหตุแทรกแซง การจะวินิจฉัยว่าความตายเป็นผลที่สัมพันธ์กับการทำร้ายหรือไม่ เราต้องดูว่าเหตุแทรกแซงนั้นคาดหมายได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งการดูเรื่องเหตุแทรกแซงนี้จะเหมือนกับในมาตรา 288 เลยค่ะ ตัวอย่างคำถามนะคะ คือ ส้มกับฟ้าพักอยู่โรงแรมเดียวกัน ส้มต้องการเงินในกระเป๋าของฟ้า ขณะที่ฟ้าเข้าห้องน้ำ ส้มจึงแอบใส่ยานอนหลับในถ้วยกาแฟของฟ้า ฟ้าดื่มโดยไม่รู้ว่ามียานอนหลับอยู่ ฟ้าจึงหลับเพราะฤทธิ์ยา ส้มจึงลักเอาเงินในกระเป๋าถือของฟ้าและหลบหนีไป ต่อมาไฟฟ้าลัดวงจรและทำให้โรงแรมไฟไหม้ ฟ้าถึงแก่ความตายในกองไฟนั้น ดังนี้ส้มมีความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายฐานใดหรือไม่ค่ะ จากข้อเท็จจริงคือส้มมีเพียงเจตนาทำร้ายก็คือใส่ยานอนหลับให้คนหมดสตินะคะ แต่ว่าผลคือความตาย ซึ่งผลที่ตายเนี่ยตายเพราะว่าโดนไฟไหม้ค่ะ การที่ส้มเนี่ยแอบเอายานอนหลับใส่ให้ฟ้าดื่มเนี่ย ส้มไม่สามารถคาดหมายได้เลยว่าต่อมาไฟฟ้าจะลัดวงจรและจะทำให้เกิดไฟไหม้ค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุแทรกแซงที่เป็นเหตุการณ์ธรรมชาตินี้จึงเป็นเหตุที่คาดหมายไม่ได้ ความตายของฟ้าจึงไม่สัมพันธ์กับการกระทำคือการทำร้ายของส้มค่ะ คำตอบจึงเป็นดังนี้นะคะ ส้มใส่ยานอนหลับในถ้วยกาแฟของฟ้า เป็นการกระทำด้วยเจตนาทำร้าย แต่ก่อนที่ฟ้าถึงแก่ความตายเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและไฟไหม้โรงแรม ซึ่งเป็นเหตุแทรกแซงซึ่งไม่อาจคาดหมายได้ ความตายของฟ้าจึงไม่สัมพันธ์กับการกระทำของส้ม ดังนั้นส้มจึงมีความผิดเพียงฐานทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 ค่ะ จากคำตอบของตัวอย่างนี้เนี่ยจะนำไปสู่ข้อสังเกตข้อที่ 2 เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างส้มมีเจตนาทำร้ายและผลคือความตายของฟ้าเกิดขึ้น แต่ผลไม่สัมพันธ์กับการกระทำ ตามจริงแล้วเราอาจจะคิดว่าส้มจะต้องรับผิดฐานพยายามทำร้ายให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มาตรา 290 ประกอบมาตรา 80 แต่ถ้าเราตอบแบบนั้นไปจะผิดทันทีเลยค่ะ เพราะว่าตามข้อสังเกตที่ 2 เนี่ย มาตรา 290 เป็นความผิดอันเกิดจากผล ดังนั้นถ้าผลคือความตายไม่เกิดขึ้น ความผิดมาตรา 290 ก็จะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ และความผิดฐานพยายามตามมาตรา 290 นี้ก็ไม่มีด้วยค่ะ หมายถึงว่ามาตรา 290 ไม่มีความผิดฐานพยายามค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาทำร้ายแล้วผลคือความตายเกิดขึ้น ผู้กระทำความผิดจะผิดมาตรา 290 เลย แต่ถ้ามีเจตนาทำร้าย แล้วไม่มีความตายเกิดขึ้น จะไม่มีความผิดฐานพยายามตามมาตรา 290 เลยค่ะ ซึ่งกรณีนี้จะรวมถึงมีเจตนาทำร้าย และมีความตายเกิดขึ้น แต่ความตายเป็นผลที่ไม่สัมพันธ์กับการกระทำตามตัวอย่างเมื่อกี้ด้วยค่ะ ก็คือจะไม่มีความผิดฐานพยายาม แต่จะกลายเป็นว่าผิดแค่มาตรา 295 เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเจตนาทำร้ายก็จะต้องผิดตามมาตรา 295 อยู่แล้วค่ะ ในกรณีนี้ก็คือส้มใส่ยานอนหลับให้ฟ้าดื่ม ทำให้ฟ้าหมดสติ ความผิดของส้มก็จะจบอยู่แค่นี้ค่ะ ก็คือทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่จิตใจ ก็คือทำให้หมดสติไป เป็นความผิดตามมาตรา 295 ค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับมาตรา 290 ความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาค่ะ มาตราต่อไปก็จะเป็นมาตรา 291 กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ